สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้มาพบกับข่าวแปลกๆสำหรับสาย สองT เมื่อเครื่องยนต์ สอง จังหวะผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro Five แสดงว่า สอง จังหวะก็มีสิทธิ์กลับมาแจ้งเกิดจดทะเบียนใช้บนถนนได้ปกติครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพจ Auto Fun Thailand ครับสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจนี้ใน Facebook ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูภาพผ่านๆนะครับบล็อกของเครื่องจะเป็นระบบหม้อน้ำมีระบบหัวฉีดในการจ่ายเชื้อเพลิง เป็นระบบ electric start และที่สำคัญครับตรงเสื้อสูบจะมีคล้ายๆกับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนั้นน่าจะเป็นความลับที่อยู่ข้างในนั้น น่าสนใจจริงๆสำหรับเครื่องบล็อกนี้ Motori Minarelli นะครับเป็นค่ายรถมอเตอร์ไซค์ค่ายหนึ่งในอิตาลีเขามาในเครื่องยนต์ สอง จังหวะที่ผ่าน Euro Five พวกเราทราบกันอยู่ว่าปัจจุบันนี้นะครับรถ สอง จังหวะเนี่ยไม่มีผลิตในประเทศไทยนานมาแล้วนะครับ นอกจากวงการออฟโรดมอเตอร์คอร์สแวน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 ก็คือเอาไว้แข่งนะครับ ผลิตเอามาแข่ง จดทะเบียนไม่ได้ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้นะครับเนื่องจากเครื่อง สอง จังหวะนั้น มันไม่ผ่านยูโรระบบยูโรก็คือมันมีทั้งกลิ่นทั้งควันนะครับ และเสียงมันดังนะเมเนเรลี่นะครับ ก็เลยประกาศว่าเขาบอกว่าเขาทำเครื่อง สอง จังหวะที่สามารถผ่านไอเสีย Euro Five ได้ เจ๋งอะครับ โดยมินาเรลี่จะนำเครื่องยนต์บล็อกนี้ไปใส่กับรถ Enduro นะครับ ไซส์ก็คือ สามร้อย ซีซี ซึ่งจะทำตลาดในยุโรปในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เครื่องยนต์บล็อกนี้จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด และที่สำคัญเทคโนโลยีนี้ยังไม่เปิดเผย ซึ่งเป็นอะไรที่เราต้องมาลุ้นมาศึกษาต่อ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ซึ่งสื่อรถมอเตอร์ไซค์ของประเทศเยอรมนีครับ กล่าวว่าเครื่องบล็อกนี้มาพร้อมกับตัวควบคุมไอเสียพิเศษ นอกจากนี้ยังมีตัวควบคุมหัวฉีด และไอเสียแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน ระบบไอเสียจะสามารถควบคุมเสียงได้ครับเมเนเรลี่ได้นำเครื่องบล็อกนี้ไปแสดงที่งาน EICMA สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร เราก็มาลุ้นกันว่าเครื่องบล็อกนี้ไทยเราจะได้ใช้หรือเปล่า ซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดยุค สอง จังหวะยุคใหม่ครับ ฟังแล้วก็ช่างน่าตื่นเต้นซะจริงๆ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์บล็อกนี้ แสดงความเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ